สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา ทำไข่น้ำใบมะรุม ต้มจืดไข่น้ำใบมะรุมกัน ค่ะ ใบมะรุม จากในสวนข้างบ้านมา ก็จะมาเด็ด ดึงแบบนี้ ง่ายๆ มะรุมกินดี ปลูกไว้ติดบ้านถ้าไม่มีก็ ถ้าไม่มี มีอยู่ตอนหนึ่งเราเคยมีแล้วอยู่ๆมันมันชินกับการมีแล้วก็เลยทำมันมันสูญพันธุ์ไป ทีนี้พอไม่มีก็คิดถึงเขา ก็เลยหามาปลูกทีนี้ไม่ไม่ไม่ให้เขาหายไปจากบ้านแล้ว ไม่ให้หายไปจากครัวเรือนแล้ว มีติดบ้านไว้เลย ค่ะ แล้วก็เลือกเอาใบอ่อนๆพอดีมันต้นมันสูงมันเกะกะ ก็เลยตัดออก นะคะ ตัดออกแล้วก็เสียดายยอดเขาคิดเมนู จะทำอะไรดีเนาะ จะทำให้ลูกชายชิม เขาจะชอบไหม ต้มจืดไข่น้ำใบมะรุมเราตั้งชื่อเองนะ แก่แก่ก็ ไม่แก่มากได้เนี่ย ใส่เยอะๆเลยเดี๋ยวยุบตัวลง ก็เหลือไม่เยอะแล้ว นะคะ รูดเอาแต่ใบก็ดี เพราะว่าตรงตรงแบบนี้มันจะเป็น เสี้ยนเยอะมันจะแข็ง แล้วก็รูดเอาแต่ใบเลยค่ะ ทำง่ายๆ แก่ไปแก่หรือเปล่าโอ้ไม่แก่แล้วมั้งได้อยู่ ต้องรูดออก ได้มาแล้วนี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ตอกไข่ก่อน ไฟ ใส่น้ำมันลงไป แล้วทำเจียวไข่ก่อนนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ลงบนไข่อีกที หรือจะใส่ลงในน้ำต้มก็ได้ อันนี้เราก็จะ เจียวไข่นะคะ อันนี้เตรียมน้ำต้ม จืดไว้ อู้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  ให้ไข่กรอบนิดนึงโอ้ฟอง ชุบอย่างนี้เลย น่าจะใช้ได้แล้วปิดไฟเลยก็พอ เราก็มาหั่นแบบนี้ใช้ตะหลิวหั่นไปเลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หั่นเลย ชิ้นแบบนี้ หรือจะทำเป็นชิ้นสวยๆก็ได้ แต่เราทำแบบด่วนๆ นี่ค่ะ ไข่ ได้แล้ว เสร็จแล้วก็ เปิดไฟตรงนี้ก่อน เอาลงไปเลยชุบนี่ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ใบมะรุมเลยค่ะ ทำง่ายๆเนาะชุบ ว้าว อือหือ เราใส่ไอ้นี่ก็ได้ ให้กลมกล่อม จืดหนึ่ง รสดี ซีอิ๊วขาว จืดหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วค่ะนี่ อือหือ อร่อย ทำง่ายดีจังเลย อืม กินกับข้าวสวย ร้อนๆ ซดน้ำคล่องคอ ใครมีมะรุมที่บ้านทดทดลองดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ อร่อยมากเลย นี่ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชิมก่อนค่ะ